YG ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับสุขภาพของจีซู blackpink ทำเอา YG Entertainment อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ค่ะ ซึ่งล่าสุดได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการต่อความกังวลของแฟนๆ ที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพของจีซู blackpink ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ชาวเน็ตได้มีการรวบรวมภาพถ่ายของจีซู blackpink จากคอนเสิร์ตล่าสุดจำนวนหลายภาพ และเขียนว่านี่เป็นเนื้องอกที่คอของจีซูไม่ใช่หรือ และชาวเน็ตได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเธอควรไปโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจชิ้นเนื้อ นี่อาจเป็นเนื้องอกที่ไม่รุนแรง แต่ก็อาจเป็นเนื้อร้ายได้ มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และจะหายไปถ้าเธอได้รับการผ่าตัด และเมื่อรูปภาพเหล่านี้เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นทางออนไลน์ YG Entertainment ต้นสังกัดของ blackpink ก็ได้ออกแถลงการณ์เมื่อเช้าวันที่ สี่ พฤศจิกายน เพื่อให้แฟนๆ มั่นใจว่าไอดอลสาวสบายดีค่ะ ซึ่งต้นสังกัดได้เผยว่าจีซูจัดการตาราง World Tour ได้ดี และไม่มีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับสุขภาพของเธอค่ะ และขณะนี้ blackpink อยู่ในอเมริกาเหนือสำหรับ World Tour Born Pink ซึ่งงานนี้ก็ทำให้แฟนๆ ที่ได้ฟังคำแถลงการณ์ของ YG Entertainment ต่างก็คลายความกังวลใจได้บ้างเกี่ยวกับสุขภาพของจีซู blackpink ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าอาการบวมที่คอของจีซูนั้นจะหายและกลับมาเป็นปกติหรือเปล่าค่ะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับจีซูที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk. See